3 2 1
สับ50ให้ได้นะครับพี่เอ๋ ผู้นำกลับตัวมาแล้วนะครับ จุดที่เราสตาร์ทนะครับ400 เมตรสุดท้ายเจอพี่หมูครับ 48.30 นาทีครับ
คือพี่จะพยายามวิ่งแบบว่าคือถ้า
ยัง
ถ่ายเค้กยังแต่ละชิ้นเลย
นี่ครับวิ่งเสร็จแล้วก็ต้องเติมพลังครับ มีมะพร้าวไหม
ทุกวันเลยอันนี้ค่ะมะพร้าว
มะพร้าวชิ้น
มะพร้าวด้วยค่ะ
เราจะเดินทางจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เต็มครับ
ศิษย์ครูดินมาด้วยกัน2คัน
เขาบอกว่าเต็มครับ
สวัสดีครับพบกับช่อง HugRun วันนี้ HugRun สัญจรนะครับมาวิ่งงาน10กิโลเมตร งานครูดินนะครับที่ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับพี่นุ้ยงานวิ่งครูจัดคือเป็นงานเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นงานวิ่งเพื่อ หาเงินมาร่วมทำบุญนะครับทำบุญในพิธียกพระเกศใช่ไหม
ยกพระเกศมาลา
พระเกศมาลา
พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือหลวงพ่ออู่ทองนะครับ หลวงพ่ออู่ทองก็จะเป็นพระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผานะครับ1ใน3ของโลกนะครับ ครับมาถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวเราไปรับบิบกันนะครับ ตอนนี้เวลา 5:00 แล้วนะครับกำลังจะเคลื่อนพลไปจุดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวมาฟังความรู้สึกของสมาชิกบ้านครูดินนะครับ พี่หนุ่ยครับพี่หนุ่ยก่อน
<laughs> ก็ง่วงดีครับ
<laughs>
ตอนนี้ง่วงมากเลย
แผน10กิโลจะจบที่กี่นาทีดีครับ
เอาสัก70พอครับทางมันเนินเนินนะครับ70แล้วไม่เจ็บก็โอเคครับ
โอ้70เลยเหรอ
มันไม่ถึง10โลนะครับ
แต่พี่ป๊อปเหรอครับ
พร้อมครับวันนี้
พร้อม มีเวลาหรือว่ามีเป้าหมายในใจไหมครับ
60นาทีครับ
60นาทีสั้นหนึ่ง ครับโอเคครับสู้ๆครับพี่
ขอบคุณครับ
พี่คมโอ้ยพี่คม <laughs> พี่นุครับพี่นุอ๋อพี่นุตามมารอบดึกนะครับ
มาดึกครับผม
เป็นไงครับวันนี้
เมื่อคืนฝนตกครับกะไม่ไปแล้วเนี่ย <laughs> ตกหนักเลย
วิ่งเรื่อยๆใช่ไหมครับเป้า
เรื่อยๆครับเอาสัก70
70
75ครับประมาณนี้ครับ
ครับสู้ๆครับ
ครับผม
แล้วแอดหมูเหรอครับพี่หมู วันนี้ เป้าหมาย
เอาพระเลย
เป้าหมาย
เอาพระ
ก็50นาที
50นาทีครับ สู้ๆครับ ตอนนี้อยู่ในกลุ่มล่ารางวัลนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ห้องไหนไม่ใช่ขออีกทีค่ะ มีรางวัลอะไร
เดี๋ยวเราเรียกอบอุ่นร่างกายสักประมาณ ตี 5:40 นะครับ10 นาที 5:50เราใช้เวลาในการ พิธีเปิดคงไม่นานพิธี โอกาสนี้ขอเรียนเชิญครูดินครับอาจารย์สาวรจันทร์ผ่องศรีตอนนี้
มาแล้วครับ
ศิษย์ครูดินมากันพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับจะ warm up โอกาสนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับครูดินครับอาจารย์สาวรจันทร์ผ่องศรีนะครับในฐานะประธานจัดงาน
เดี๋ยว
รวมทั้งจะมาเป็นผู้นำในการอบอุ่นร่างกายวันนี้ได้มาพบกับลูกศิษย์
ดีใจครับเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเราจะมีนักวิ่งมาร่วมกับเราสัก 40-50 คน <laughs> อันนี้เข้ามาได้ก็พอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็ที่ทราบมาก็คือมาจากต่างจังหวัดค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากโยกใช้จังหวะโยกเหมือนกับบานพับประตูครับไม่หมุนนะครับใช้โยก อันนี้อีกอันหนึ่งนักวิ่งละเลยมากเลยทั้งที่มีประโยชน์
ท่านต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณอภิวัฒน์ทับทิมโตนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดสตาร์ทเรียบร้อยแล้วครับ
กราบเรียน ท่านนายอำเภออู่ทองนะครับท่านเสกสรรถนอมกิตินะครับก็ งานอู่ทอง 10K ในวันนี้ก็ด้วยการร่วมมือจากบริษัท DAN Sport แล้วก็บริษัท Total Best Line จำกัดนะครับก็ได้มาเรียนนมัสการพระพุทธเจ้า ท่านเจ้าคุณสะอิ่งนะครับซึ่งเป็นท่านเจ้าเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเลไล
นะครับวันปิยมหาราชวันนี้เราได้มาร่วมกันทำบุญใหญ่นะครับในงานวิ่งอู่ทอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
10K
ใช่
3 2 1
ครับขอให้ทุกท่านวิ่งอย่างมีความสุขนะครับครับผมสำหรับนักวิ่งที่จะลงทำการแข่งขันต้องมีการ checkpoint ก่อนนะครับ
ใช่ครับอย่าลืมครับจุด checkpoint นะครับตามระยะที่ท่านวิ่งนะครับท่านต้องผ่านจุด checkpoint นะครับถ้าเกิดว่าคณะกรรมการเข้ามา แล้วตรวจนะครับหลังจากท่านเข้าเส้นชัยแล้วท่านไม่ผ่านจุด
ตอนนี้เริ่มสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ10 กิโล ไปรอที่เส้นไปรอที่สตาร์ทได้เปล่าพี่ ตรงนี้ก็จะเป็นขึ้นเขาลงเขาเรื่อยๆนะครับ น่าสนุกมากครับ
น่าสนุกเหรอ
ตรงไหนอะพี่ ตรงไหนวะ
sub 50ให้ได้นะครับพี่เอ๋
น้ำนะครับน้ำนะครับ
พี่คมหนีไปไหนแล้วเนี่ย สบายใช่ไหมครับพี่คม สบายมาก ไปก่อนเลยพี่เดชครับ ตอนนี้ผู้นำกลับตัวมาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น อุทยานสวนผู้นาคนะครับ ขอบคุณครับ มายูเทิร์นประมาณกิโลเมตรที่2ครับ ข้างหน้าพี่หนุ่ยครับ ครับ สู้ๆครับพี่ สู้ๆ สู้ๆครับ มองจากมุมนี้จะเห็นจุดที่เราสตาร์ทนะครับ หลวงพ่ออู่ทอง ผ่าน5 กิโลมาเจอ พี่ยุ้ยครับ เป็นคนที่ไหนนะครับพี่
อู่ทองครับ
อู่ทองเลยนะครับเจ้าถิ่นครับสู้ๆครับ
ครับผม
6 กิโลครับ30 นาที6 กิโลแล้วครับ ผ่านไป30 นาที ขอบคุณครับ ป้ายครูบอกให้ตรงไป จุดสตาร์ทจุด finisher อยู่ตรงนู้นครับ ขอบคุณครับ ประมาณ 400 เมตรสุดท้ายเจอพี่หมูครับ
ช่วงนี้ 10 กิโลเมตรมาแรงมาก เข้าเยอะมากเข้าเยอะมากระวังนะครับดูทางโค้งมันอาจจะลื่นนะครับระวังนิดนึงนะครับ เอาละครับภาพสวยๆภาพสวยๆช่างภาพรอบันทึกอยู่นะครับ
100 เมตรสุดท้ายเลยครับ100 เมตรสุดท้าย
และสำหรับนักวิ่งท่านใดนะครับที่อยากจะได้ภาพสวยๆนะครับสามารถเข้าไปโหลดภาพวิ่งได้ที่ shutter.run นะครับสามารถไปโหลดภาพได้นะครับ shutter.run นะครับ
โอ้ ได้ครับ ครูดีช่วยบอกระยะที่แบบว่าไม่มีโกหกเลยนะครับ 5.53 ครับ
โอเคไหมครับพี่
ใช้เวลาวิ่งไป 39 นาที 47 วินาที
งานนี้ใจดีไงครับพี่เราแถมให้
ไม่แต่ต้องบอกว่าพอเข้าสู่เส้นชัยแล้วเพื่อนๆนักวิ่งครับ
ครับ
มองไปตรงที่องค์พระรูป นะครับพระพุทธปุษย คีรีศรีสุวรรณภูมิ
คีรีศรีสุวรรณภูมิครับ
นะครับแล้วก็ที่เราเห็นข้างบนนั้นนะครับก็จะเป็นพระเกศมาลาที่ยังว่างอยู่
48.30 นาทีครับ
ใช่ครับ
ตำแหน่งนั้นนะครับเราจะอัญเชิญพระเกศมาลา
ใช่ครับ
ที่ดูครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของพวกเราทุกคนตรงนี้ยักษ์คีรีศรีสุวรรณภูมิ
ศรีสุวรรณภูมิครับ
นักเนินซึมซึมเนินเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านักวิ่งข้างหน้าซึมทุกคน
นะครับ
เดินก็ซึมวิ่งก็ซึม
มีท้อมีท้อหน่อย
ไม่ใช่ความชัน ไม่ใช่ความชันนะครับเป็นเนินซึมซึม
เดินซึมซึมนักวิ่งซึมนะครับ
ก็เราบอกแล้วว่าเนินซึมซึม นะครับแต่ว่า
โอ้แต่ผมว่า
รู้สึกดีครับ
เชลนิดๆไหมพี่
เราต้องบอกว่าอิจฉาคนที่นี่นะครับเพราะสนามวิ่งสวยงามมากผ่าน
ครับ
ไร่ข้าวโพดด้วย
โอ้โห
เราเห็นป้ายพุทธมณฑลด้วย
ครับ
จบเวลาดีไหมครับ ดีกว่าที่คิด50นิดๆมั้ง
ไม่
ครับ เป็นแอดเบนบ้านครูดินนะครับเข้าเส้นชัยมาเรียบร้อยแล้วก็ jog cool down นะครับ ก็เข้าเส้นชัยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จบที่ 48 นาทีนะครับระยะจะขาดไปประมาณ500 เมตรนะครับระยะจบที่ 9.5 กิโลเมตรนะครับ เป็นไงบ้างครับจบเวลาตามเป้าหมายไหมครับ
โอ้โห เข้าประมาณ 30 กว่านาทีครับ ที่เหลือเดิน
<laughs> นี่ก็เป็นศิษย์บ้านวัดใจครูดินอีก2ท่านนะครับ พี่สิงโตนะครับแล้วก็แฟน วิ่ง jog cool down เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศหน้าเส้นชัยแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆนักวิ่งครับ
เต็มที่ครับ
ท่านเป็นผอ.ไง
ใช่ครับ
ก็ต้องดูแลท่านเต็มที่
ท่านทำท่าวิ่งเฉยๆก็ได้นะเดี๋ยวเราตัดต่อภาพให้ครับ
ไม่ได้ท่องเที่ยวและกีฬาไง
ใช่ครับ
ต้องสนับสนุนเรื่องการออกกำลังกาย
แสดงว่าอยู่กระทรวงนี้นี่ต้องวิ่ง
ใช่แล้วก็เป็น
ต้องออกกำลังกายหน่อย
sport tourism ด้วย เพราะว่าเวลาเราขึ้นเนินเนี่ยเราวิ่ง
ครับ
ใช้พลังแล้วเราสังเกตนะครับเวลาคนวิ่งขึ้นเนินเนี่ยเราจะเร็วๆ
ครับ
เวลาวิ่งไม่เท่าไหร่ เราใช้การเดิน
ต่อให้เป็น5 กิโลมันจะไม่มีเอฟเฟกต์
มีอะ นี่ไงเหงื่อออกเต็มไปหมดเลย วันนี้ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 97% อุณหภูมิสวัสดีครับพี่ช้างครับสวัสดีครับมีพี่ช้าง
สวัสดีครับ
เหมือนกันครับ 5 ครับ
ประจันนะครับมีงานวิ่งมินิมาราธอนนะครับศรีประจันสุพรรณบุรีนะครับบริเวณที่จัดงานก็คือบึงลำพวง
อันดับหนึ่งรุ่นอายุ 60 เราครับ
จัดได้ดีนะครับบรรยากาศโอเคครับเส้นทางความปลอดภัยนะครับ มีความมั่นใจในการวิ่งเส้นทางดีครับ พี่วัดบุญคำพาครับ
พี่วัดบุญคำพาศิษย์ครูดินครับโอ้อันดับหนึ่งรุ่นอายุ
ศิษย์ครูดินครับดีทีมครับ
60
ครับเวลา 39 นาทีครับ
ขอบคุณมาก โอ้โห
ครับผม
วิ่งเร็วมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
พูดถึง
ค่ะ ก็วันนี้ก็สนุกมากเลยค่ะ งานวันนี้ อากาศดีบรรยากาศดีอยู่บ้านดิน 330 นะคะ ได้เข้าบ้านแล้วรู้สึกว่าแบบมีกำลังใจวิ่งแล้วก็วิ่งได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ
จากตอนเข้าบ้านมาเนี่ย 10K อยู่ที่ 1.13 ชั่วโมง ตอนนี้วันนี้ 9.5 โลได้มา 56 นาทีค่ะ
ตามเป้าเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้ตามเป้าเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วพี่ครับเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวมีพระอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้
นี่เอาท่านี้เลยเนี่ยได้กินไปด้วย
ท่านี้เลยใช่ไหม
เป็นไงพี่งานนี้
อร่อยครับ
อ๋ออาหารอร่อยแล้วบรรยากาศ
ใช่อร่อยมาก บรรยากาศดีดนตรีเพราะอาหารอร่อย เวลาดีมากวันนี้
ครับ
ทำเวลาได้ดีมากชั่วโมง30
ครับผม
<laughs> ไม่เคยวิ่งได้ดีขนาดนี้มาก่อน ปกติวิ่ง50 นาที
อ๋อวิ่งสนุกสนุกครับ
วันนี้ทำสถิติใหม่ ขึ้นเขาลงเขาสนุกมากครับคุณเจตสนุกจริงๆครับนะต้องมานะคราวหน้าต้องมามีโอกาสต้องมา
ครับ ครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ ครับตอนนี้อยู่กับพี่หมูครับความรู้สึกงานนี้ครับพี่หมู
งาน
อากาศดี
อากาศดีครับจัดดีด้วยครับอาหารการกินก็ดีมากเลยครับดีมาก
แล้วเวลาตามเป้าไหมครับ
ก็ประเมินไว้ประมาณเท่านี้ครับเมื่อวานหมดครับเยอะไปนิดนึง
ครับ
ปิดถนน 99.9% ครับมีช่วงท้ายที่รถแน่นนิดหน่อยถือว่าดีเลยครับ อากาศดี
ฝนตกอากาศดีมากครับวิ่งเย็นสบายครับแต่แรงหมดครับ
เป็นไงครับสนามนี้พี่คม
ดีอร่อยครับสนามนี้
เพิ่มสุดยอดครับ
พี่เอครับตามเป้าไหม
เลยไปนิดนึง
เลยไปนิดนึงอากาศดี
โอ้ย สตาร์ทก็เจอทางชันเลย ต้องมาลองค่ะแต่ว่าถนนดีค่ะไม่มีรถเลย
ขอบคุณครับ
จะเจอแต่แก๊งไม่เจอ
มาจากสนามสมเด็จพระญาณสังวร ที่ กาญจนบุรีครับคือผมต้องบอกว่า ร่วมกิจกรรมมากกว่านี้ใช่ครับเพราะบรรยากาศสวยงามมากต้องบอกเลยครับไม่ออกมาเสียดาย
เสียงปรบมือดังๆให้กับคุณวิทย์ไวยดาราด้วยครับ
เย้ คุณวิทย์ครับยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะครับ
เลยครับเชิญเลยครับ เชิญขึ้นทางนี้เลยครับอัญเชิญขึ้นเลยครับ
33 นาที 32 วินาทีนะครับ อหญิงนะครับมาจากทีม Call Running นะครับทำสถิติ 39.50 นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับร้อยตำรวจโทหญิงกัลยาสารข้าวครับ
ว่าที่ร้อย
ว่าที่ร้อยตรีนะครับออกขออภัยด้วยนะฮะ
ครับ เดี๋ยวจับติดคุกเลยนะครับติดจับคนเดียวนะครับอย่าไปจับผมนะผมไม่เกี่ยว
พี่นงก็อยู่ใกล้ๆผมนะฮะแบ่งๆกันไป
โอกาสนี้ครับปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับโออชายและหญิงระยะ10 กิโลเมตรของเราครับขอบคุณครับยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับ
สำหรับผู้ชนะเลิศในกลุ่มระยะทาง5กิโลเมตรนะครับทำสถิติไว้
ครับ
22.14 สังกัดทีมผู้การโบ้นะครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณกิติคุณนิวาสลำครับ
น้องกิติคุณนะครับอันดับหนึ่งครับเชิญ
โอ้ ได้อันดับหนึ่งในรุ่นนี้นะครับ ที่หนึ่งนะครับประเภทหญิงนะครับทำเวลาไป30นาที30วินาทีนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณสิริรัตน์ตุ้มแจ่มครับ จากสังกัดทีมสวนวารีพิรมนะครับยินดีด้วยนะครับ
สวนวารีพิรมนี่ก็เป็นหนึ่งสนามของปาร์ครันนะ รุ่นต่อไปนะครับผู้ชนะเลิศระยะ10กิโลเมตร
ครับผม
60-69 ปีชาย
โอ้โหรุ่นนี้นี่สุดยอดมากเลยเอาละครับอันดับหนึ่งทำเวลาไป
ครับ
39.01 นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพิวัฒน์บุญคำพาจากชมรมครูดินนะครับ
คุณกุดิน
ศิษย์ครูดินนะครับนี่ฮะ
มีรูปหนึ่งหลวงพ่อครูดินอยู่นะหลวงพ่อติดอยู่ที่เสื้อ
หลวงพ่อเลยอันดับ2นะครับทำเวลา 40 นาที 5 วินาทีนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณไพโรจน์สงวนปัทมาวานครับจากสังกัดทีมโรงพยาบาลราชบูรณะนะครับ
ชุมชนต่างๆนะครับที่ให้ความร่วมมือกับเรานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมตรงนี้จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นการจุดประกายเชื่อมต่อระหว่างชุมชนกับคนต่างจังหวัดทั่วๆไปนะครับได้
ครับ ครับ
มาเยี่ยมชมพุทธมณฑลสุพรรณบุรีแห่งนี้
ครับ
นะครับได้เห็น
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
1 ใน 3ของโลกนะครับที่มีพระแกะสลักครับ
ครับ แล้วก็อย่างที่บอกวันนี้เพิ่งจะรู้นะครับว่าที่นี่เป็นสถานที่แห่งแรกที่พระพุทธศาสนา
ใช่ครับ
ลงมาปักหลักฐานอยู่ที่นี่วัดป่าเลไลนี่
ใช่ครับ
สถาวรหน่อยสถาวรหน่อย1 2 3โอเคครับ ขอมือหน่อย1 2 3ที1 2 3เฮ้ดังๆหน่อย1 2 3อ่ะ โอเคเรียบร้อย
โทษนะเท่นี่ไม่มีพระสักองค์
ใช่ใช่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ถ่ายกล้องนี้ก่อน
งานวิ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แวะ ร้านกาแฟครับ อ๋อเข้าไปนู้นตรงนี้เป็นบ้าน บรรยากาศดีมากเลยครับ ร้านกาแฟ ต่อด้วยร้านกาแฟบรรยากาศดีครับ
ร้านกาแฟบรรยากาศดีมาก
มีมะพร้าวไหม มะพร้าวชิ้นมะพร้าว
เดี๋ยวต้องไปรีวิว
ครับ
แต่ร้านนี้ไม่มีข้าวเหนียวหมูปิ้งนะ
ร้านนี้ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งเหรอครับ
ดูนี่ค่ะหมูปิ้งมาค่ะมา
วิ่งหมูสับไปแล้วหมูสับ
ไอ้ถ่าย
ยัง
ยังถ่ายเค้กยังแต่ละชิ้นเลย
นี่ครับ
แต่ละชิ้น
วิ่งเสร็จแล้วก็ต้องเติมพลังครับ สิ่งสำคัญ วิ่งแล้วรับประทานอะไรก็ได้
พรุ่งนี้ต้องวิ่งต่อ
เดี๋ยวหมูปิ้งมันหลุดเข้าเฟรมเค้ก
เรียบร้อยแล้วครับหมดทุกอย่าง ขอบคุณเพื่อนๆที่กดเข้ามารับชมและกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
แอดมินไม่มาผมก็เลยบอกแอดมินเหลือประมาณ70 โล เอ้าพาน้องสาวมาด้วยเหรอ
ครูกำลังเป็นประเด็นอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ไหม
กำลังเป็นประเด็น
เป็นพี่ชาย
หนูจะบอกว่าหนูเห็นลูก
มีคนอัดคลิป
หนูอ่ะผิวจะเข้าครูแล้วเนี่ย ทำไมครูไม่ทำปรับสีให้มันดีกว่านี้
ในเรื่องของการใช้สีในการถ่ายรูป ไม่ใช่ประเด็น
ช่วงนี้เราก็เดินทางเอาเพชรงามกันก็ได้ไม่เป็นไรไปตัด
ปิดไว้ก่อน
เราพาไปชมบรรยากาศภายในห้องพักนะครับ
เชิญเลยครับ
นี่ให้ดีนะครับ2 เตียงนะครับเสริมได้ครับเสริมได้นี่ แอดป๊อปรีวิวให้เรียบร้อยครับ2 เตียงถ้าเสริมก็เตียง3ได้ครับ นี่มีเคาน์เตอร์ทีวี ตู้เย็น ขนมกาแฟด้วยครับ ห้องน้ำครับ โอเคเลยครับ เพื่อนๆที่มาวิ่งที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณก็ แวะมาได้เลยครับ